ศิลาให้ลูกชายเนี่ยเขาไปที่ชลบุรีเนี่ยเขาบอกโอ้โหตอนนี้เขาตามหาองค์เป็นแสนเนี่ยเขาบอกไม่ใช่ว่า
อืม <laughs>
ผมก็บอกเออราคาไปถึงขนาดนั้นนี่ก็บุญ
อ่า
ผมก็บอกบุญบารมีของพี่ผมนะที่ว่า
อืม อืมอืม
เขาทำไว้ถึงเขาไม่เห็นเนี่ยแต่ว่าคนเขายังศรัทธาผมก็เลยว่าเออบุญบุญ
แล้วลุงไม่ลุงไม่ตีนี่เคยไปไปบ้านปู่พิมพ์กี่ครั้งเนี่ย
ผมไปช่วงนั้นไป หลายครั้งกันนะก็
อืม
ก็ไปไปมาๆว่างๆพี่ชายผมก็ไม่รู้จะทำอะไรเขาก็ไป
ไปอ๋ออ่ะแล้วแล้วไปแล้วเคยเห็นเห็นที่บ้านปู่พิมพ์เขากดแล้วเห็นที่ก๊อกเขานั่งกดพระอยู่
เพราะว่า
ใช่ไหม
ผมไม่รู้เพราะว่า เรามันข้ามจุดนั้นไปแล้วไง
อืมอย่าไปสนใจอ่ะ
แล้ว แล้วอย่างเราก็ คือเราศรัทธาเราศรัทธาแต่ว่า เราไม่ถึงกับ ยังไง
อืม
และอย่างเราทำผิดทำถูกเราก็ไม่รู้นะ
อืม
มันบางคนเขาอยู่กรรมอยู่อะไรเงี้ยมันจำเป็นจะต้อง
อืม
ร่วม แบบว่าเข้าพิธีอะไรเงี้ย
อ่าอ่าเข้าใจอยู่
คือข้ามข้ามด้านความขลังไปแล้วศรัทธาก็คือเกินไปแล้วคือไม่ต้องแขวนอะไรก็ได้อ่ะ
อ่า
แล้วแล้วผมไม่มีนะเราถามว่าพระพระเครื่องที่ผมใช้มีอะไรบ้าง
อืม
ไม่มีนะผม มีพุทธคุณแบบว่าเรา
อืม
ความดีอะไรเงี้ยอืม
อ่าเรามีศีลมีธรรมอยู่ในใจเราไง ไม่ไปละเมิดของใครไม่ไป ลักของใครไม่อะไรทำ ผิดนี่เราไม่เอาเราเอาทำมาหากิน
ก็คือคือตอนตอนที่ไปเอาบล็อกก็คือไปเอาไปเอาบล็อกไอ้พิมพ์เล็กเนี่ยก็ไปไปไปกี่ครั้งนะครั้งเดียว
ใช่ ครั้งเดียวไปถึงก็รับของมาแล้วก็จ่ายตังค์ครับ
อ่า อืม แล้วแล้วแล้วพิมพ์ใหญ่อ่ะลุงไมตรี
ผมไม่รู้นะตอนผมกลับผมกลับไปเมืองนอก
ที่จะมือ เขาไปทำตอนไหนลุงพอพอรู้ไหม
ไม่รู้กันผมไม่รู้ไงผมกลับไป ไปทำงานอีกช่วงนั้นแล้วผมผมก็ไปอีกหลายปีอ่ะ
อืม
ขนาดที่ชายผมเสียผมยังไม่รู้เลยนะ
อื
กลับมานี่โอ้เขาเสียแล้วมีจดหมาย
ม เพราะว่าถ้าว่าตามข้อมูลเนี่ยอ่าพิมพ์เล็กมาก่อนเดือนตุลานี้ตรงกัน
นะฮะ นะ
อ่าเพราะว่าแม่น้อยแม่น้อยบอกว่าได้กดตอนตอนไอ้คิดโตนลูกเขาคนโตอ่ะ
อืม
คิดโตนกำลังคาน
อืม
กำลังคานคิดโตนเกิดเดือนมิถุนามิถุนากรกฎาเอ้ยอะไรวะมิถุนากรกฎาสิงหา
อ๋อ
กันยาตุลามันห้าเดือนเด็กเด็กห้าเดือนมันคานแล้วถูกไหมอ่ะ
ใช่ใช่
มันก็ประมาณนั้นมันตรงกันไง
อืม
อืม พิมพ์ใหญ่แสดงว่าไม่รู้อย่างเงี้ย
อืมคือพิมพ์ใหญ่มันมาจากหลังจากนั้น อีกก็อย่างที่บอกว่าก็ชินพรไปทำไอ้ไข่ผ่ามาตอนไหนอ่ะมิถุนาหนึ่งเจ็ด
อืม
หลวงปู่ไม่เอา บอกไม่ใช่อาจารย์ดุษฎีก็ไปทำมาใหม่มันก็กลางปีหนึ่งเจ็ดไง
อืม
แล้วหลังๆมีบล็อกหงบล็อกหินอะไรกันมาอีก
โอ้โหเยอะแยะผมยังงง แล้วบางคนจริงบ้างไม่จริงบ้างเงี้ยวะโปรโมทตัวนี้ขึ้นมาให้ดังเป็นรุ่นที่ว่า
อืม
แต่ผมยังโอ้ไม่ได้ไม่ได้มันมันเกิน
อืมใช่
เกินความตั้งใจของ ยังไงผู้ผลิตเนี่ยพูดกันตามจริงนะเป้าหมายเขาอยู่แค่นี้นี่มันเขียนวงไว้โอ้โห
อืมอืมอืม
สร้างเป้าไว้เกิน ก็เลยไม่ไม่ได้ผมก็เลยบอกโอ้ใครจะไปหากินกับหลวงพ่อนะหลวงปู่ทิมนี่ ตายกันมาหลายคนแล้วนะไม่จะ
ตาย ไอ้ไอ้หมอก็ยังยังไม่รู้ตัว
ข้างๆวัดแล้วลูกศิษย์เนี่ย ลูกศิษย์เนี่ย ที่ว่านั่นน่ะลูกศิษย์ปกติหลวงปู่เลยนะ
อืม อืม
หมดเลยอ่ะลูกเต้าชิบหายไว้วอดหมด
หมดเลย
ไอ้ไอ้จุ๊กนี่มีลงสีมีอะไรนี่ขายหลวงปู่ทิมนี่ไม่เหลือกันลูกเมียก็จุกจิก
อืม อืมกำลัง
ตายหงตายหาหมด
ลุงไมตรีกำลังฝากฝากไปถึงคนที่ทำ
นั่นแหละ
ไม่ดีกับหลวงปู่ไปขายไปของโกงของเก๊อะไรเนี่ยที่หายหมดว่างั้น
อ่า อ่า ผมยังว่า ลูก ลูกเคยสมใจที่ว่านั่นนะ
อ่า
ผมยังเตือนกันแล้วว่าเออทำมาหากินนะดีแล้ว
อ่า
อย่าไปคิดกันทีเดียว เพราะว่า
ไม่ไม่ไม่ได้ผมผมพวกผมไม่ได้ไม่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 ได้ไม่ได้มีค้าขายครับ
เราบุญบารมี อ่าบุญบุญบารมีเราไม่ถึงอ่ะเรา เราไปอุปโลกขึ้นไงแบบนั้นมัน หลอกลวงตั้งแต่ต้น
อืมเนี่ยเราต้องมาหาต้นตอไงว่า
อืม
อืม
ความจริงมันคืออะไร ดังนั้น ของที่เราได้มาจากบ้านพี่ก๊อฟมันก็